สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดที่เราไปหามาได้จากคลิปถัดมาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เราก็ลวกต้มน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็
ดอกบัว
เอามาพักน้ำให้สะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะให้มันเย็น อ่า เมนูหยัง ไอวิทเอ่อ
ส้มตำ
ส้มตำเห็ดเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดส้มตำเห็ดเด้อค่ะเด้อ
ส้มตำ
มีทั้งไข่เห็ดละโงกเห็ดเผิ่งหวาน
ส้มตำเห็ด
เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งสาดหรือว่าเห็ดเผิ่งอ้อยเสียกเนาะค่ะเนาะ เห็นเห็ดตัวนี้แล้วก็คิดฮอดยายๆเลย โอ้ยยายๆไปอยู่เฮือนนอกบ่ได้กินเห็ดนำข้าแต่ไป เกี่ยวหญ้าเลี้ยงควาย นั่นแหละส่วนเพิ่นไปเพิ่นก็บ่ไปนำเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นยาก ไปเกี่ยวหญ้าก็เมื่อยล่ะเบิ่งติล่ะดอกงามๆเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อไอวิทย์สิเฮ็ดเอ่อ ส้มตำเห็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ถ้าน้ำลายไหลน้ำลายเหี่ยไปนำกันเลยค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะเห็ดเผิ่งอันนี้ใน ราคาแพงอีหลีค่ะพี่น้องมันเป็นเห็ดเผิ่งหวาน ตามที่ได้ยินเบายงว่ากิโลละแปดร้อยหรือพันสองนี่แหละพี่น้อง มันแซ่บอีหลีคันแม่นอันนี้ คันแม่นดอกแบบชนิดนี้เลยนะ ถ้าจำบ่ผิดนะเบิ่งคลิปอยู่ เบิ่งคลิปของเบายงเนาะค่ะเนาะแพงกว่าเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งนี่หวานแห้งอีหลี ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องดีจ้านางเอกตอนนี้แผนกลอกอุ้ยถอดว่า โอ้
เฮ้ย
โอ้
มันมันเป็นหยัง
โอ้ โอ้
เอาแดงไว้ก่อนเนาะ
โอ้ จริงนะโอ้ยเจ้าห้องพ่อคนนี่ดีอุตส่าห์
เนาะ
โอ้ โอ้ยบ่ได้เตรียมบ่ได้อิหยังเลยเด้อค่ะพี่น้อง
บ่
กำลังแต่สิว่าแผนกลอกกินมาแล้วเด้อค่ะเด้อมานั่งเบิ่ง YouTube ถ่ามานั่งเบิ่งอันนั้นอันนี้ โอ้ยตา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 ยจะแม่นเอาตามที่สบายใจแล้วกันนะคะเดี๋ยวลูกชายสิเฮ็ดให้กินบัดนี้โอ้ยตายสลบไปเหมือดหนึ่ง สวีท ตำส้มเห็ดมาเบิ่งพี่น้อง
พริกสดกับพริกแห้งครับผม
สูตรบาวิด ตาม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 
ข้าวกินเลยเนี่ย
จ้าอีหยัง ใหญ่นี่ก็ได้
มัน
อ่าตามมาพริกแหลกล่ะกระเทียมลงไปสองงีมพอดีเนาะ จะมักสองงีมพอดีนะ
แม่นครับมักเป็นครูครับงัวงามครู
<laughs>
บ่ต้องตำแหลกพี่น้อง
โอเค เฮเฮ เฮ็ดกับข้าวเก่งเก่ง สบายบือเลย สบายทั้งยายสบายทั้งเมียสบายทั้งลูก ล้างถ้วยก็ดี
เออหาได้
โอ้ยบ่แม่นดอกพี่น้องซอยกันสุยางแหละส่วนกันสุยางนั่นแหละ
หาได้ซ้ำจะท่อง
อืมยังว่า มุดจอกมุดแหนมาพอกันอืม
สำคัญ
อุ้ยแต่เราโอ้นั่นแต่ตาทองเราบ่หารไปทางนั้นทางนี้คือบาวีได้บาวีหารไปทางนั้นทางนี้ ตาทองเราบ่หารไปอันนั้น ตาทองเราบ่หารไปโรงพัก
หาโรคหาหาหมอ
อ่ะตามสูตรพี่น้อง ผงนัวลงไปแล้วบัดทีนี้ก็ อันนี้น้ำน้ำตาลน้ำตามสูตรคนปกติ
ตาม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 สูตรครับตามสูตรตั้งตั้งสันบอสอันนั้นครับ
ตามสูตรคนปกติค่ะ
ครับผม
อันเสาเจยก็สิกินแต่ดูดกินแต่ดอกเห็ดดอกน้ำมันก็สิกินทีหลังปลาร้าปลาร้ายกโคกแซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องมีจะขวดจะขวดกินแป้นขายได้บ่กี่ขวดกินแป้นนำ
เพิ่ม
เขย่า
เขย่าขวดก่อนใช้ครับผม
อืมมันค่อนความแซ่บมันค่อนอยู่ทางดาก นี่จะขวดจะขวดกันนี่แซ่บ ความจริงเขาเจอตำมาเขาเจอใส่แต่น้ำปลาแดกพอ เยื่อนะน่ะอายวิด ความแซ่บอันนี้ ฟองอยู่ทางใต้เลย ตามสูตรเขาด้วยค่ะเด้อ ใส่น้ำปลาร้านี่นัวอีหลี ค่ะพี่น้องยายจะไม่กล้าได้กินติดใจเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะนะนะคะนะ
มารับเองมาซื้อเองที่บ้านขวดละสามสิบห้าครับผม
สาม แมน
ออนไลน์ขวดละห้าสิบครับ
ขวดละห้าสิบสามขวดร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ
ครับผม ครับซื้อครึ่งขวด สามสิบห้าเหมือนเดิมครับถ้ามารับเอง ส่งก็ห้าสิบเหมือนเดิมครับผม
เขาบอกให้คือบอกคือคน
<laughs> ขอบคุณครับ อ่าโอเค
อ้าวใส่เห็ดเอ้ย
นี่ครับวัตถุดิบที่สำคัญ
มา
หนึ่งสองสาม
เห็ด เอาเลย
ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้อง
ใส่โหลดล้างแล้ว อืม อืมแซ่บๆ เห็ดอันนี้ เออค่ะพี่น้องหามาจริงทำกินจริงนะคะไม่ได้ตัว
นี่ครับ
อืมอืม
บ่ต้องยั่วแห้งครับพี่น้อง
อืม อืม นี่
หอมบ่
หอมหอมหอม หายทางไตขึ้นมายังอาย อืมทางไตขึ้นมายังเออ อุ้ยอีพออีแม่ กลืนน้ำลายอันนี้ล่ะ อืมหอมอีหลีหอมแห้งหอมแบบ ส่วนกินส่วนแสบสั่น เออ ทำได้แต่ใดมาสูตรนี้ อืม อืม
คนนิดนึงครับ
คนนะทางไต่ขึ้นเอ้ยนี่แหละเฮ็ดผึ่งหวานพี่น้อง อืมไหนแสงแฟดไปใส่นอ อืมคนละนี่เด้อค่ะพี่น้อง อาจจะทาย
โอ้ย
เห็นว่าบอบแบมแบมอาจสิบ่ได้เห็นตอนกินเด้อค่ะพี่น้องเห็นตอนกินน้อยๆเบิ่งติล่ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้กินข้าว พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปถัดมา สำหรับคลิปถัดมานั้นลงคลิปช้าเพราะว่าไฟดับสามชั่วโมงกว่าๆเด้อค่ะเด้อเลยบ่มีอินเทอร์เน็ตลง
ซิมก่อนครับ
คลิปถัดมานะคลิปไปเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะมาทีนี้มาก็ค่ำมืด ไปพากันไป ตลาด เออแสบสะบัดหัวปืดๆปานนี่ล่ะ
สุดยอดครับ
เออ อุ้ยยังข้นความ ความเข้มข้นให้เบิ่ง เออแซ่บอีหลีคือเฮ็ดอันนั้นบ่ตำเฮ็ดออริจิเฮ็ดไอ้เข็ม
แซ่บ คล้ายๆกันเลยครับ
เฮ็ดเข็มทองก็สามารถตำได้เด้อค่ะลวกแล้วก็มาตำ
คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเป๊ะเลยแต่ว่าเห็ดเห็ด
เฮ็ด เฮ็ดคนญี่ปุ่นก็ตำได้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยแต่ว่าเห็ดเห็ดเผิงหวานแบบเนี้ย เนี่ยมันกรอบ
อืม นะ
กรอบหวาน
อืม
แซ่บ
โอ้จังแม่นก็อยากซีมแฮงเด้
สุดๆครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผม
อ้าวโอเคจานใส่ถ้วยอืออุ่นนะกลืนน้ำลายเต็มท้องแล้วหัวอักๆอยู่นั่นเทิงขี้เทิงตดอยู่นั่นอืม ลมเดินดีดีแล้วยาย มันจะได้ระบาย อุ้ยตำแล้วออกมาหน้าตาเป็นจังซี่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ใส่จาน โอ้ย อืม ส้มตำเห็ด โอ้
สาธุยายโตดก็ขอโทษขออภัยเด้อยาย
ยายต้อง
ยายยายมันมันบ่เอื้อมจักเทื่อมีแต่มันอันนี้เนี่ยมันยืงบ่เศร้า
มัน เออยายเลยตด
บอเลอร์บอเลอร์
บ่เลอยายบ่เอื้อมบ่เลอยายก็เลยตดยายเราระแวงย้านเขาหายให้เป็นหยังดอกยายรุ่นนี้แล้วเขาว่า
เออบ่บ่เลยจัก
บ่ต้องยุ่มอิหยังอยากให้ไหลก็ไหลเลย <laughs> อย่าไหลแต่ใส่
มันมันมัน มันยืงแม่มื้อนี้ไปหาหมอมันนั่งหลาย
เออ แม่น
นั่งไปตั้งแต่สอง
ไปแต่หกโมง
หกโอ้ไปแต่หาโมงโอ้ตีห้า
ตีห้า
ยังว่าเที่ยงยังหมอหมอยังบ่ทันได้ตรวจอยู่
อืม อืม มาทีนี้เป็นจะไดแน่
อืม ก็จะได้เพิ่นก็ให้ซองกล่องกิน
ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ่ทันได้ส่องกล่องบ่แม่นติที่จะตามที่เจ้าเว้าให้ข้อยฟังเจ้าปิด
อืม เออ
YouTube ก่อนเจ้าสิสับสนอ้าวมื้อนี้ไปหาหมอเนาะค่ะเนาะตามเฮ็ดแล้วบัดทีนี้ก็สิมาถามคุณยายมื้อนี้คุณยายไปหาหมอ ไปหาหมอส่องกล่องโอ้ยเสียงรบกวนมาอีกล่ะโหลดปิดก่อนแป๊บนึงที่หมอนัดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณยายไปวันพุธว่าสิไปส่องกล่องบ่ได้ส่องไปมาเขานัดสามเดือนมื้อนี้ซ้ำไปปรึกษาแล้วก็ไปรับยาเนาะค่ะเนาะไปปรึกษาแล้วก็ไปรับยาที่ตามที่เราบอกให้ฟังก่อนหน้านั้นนั่นแหละอืมแม่นบ่
จ้า จ้า
นั่นแหละบ่ทันได้ส่องกล้อง
บ่ทันได้ซองเขาว่า
ในในทออีหยังส่งอาหารทางเดินอาหารแล้วก็เอ่อเรื่องโรคหัวเข่าได้ได้ยามาสุดก่อนแล้วเออก็
ให้ยามาแล้ว
เออชุดชุดนี้เพิ่นก็ให้ยาอ่า
ให้ยาลูกกระเพาะ
โรคกระเพาะเนาะค่ะเนาะ
นี่ยาแบบนี้ เอามาอะกระแอบหนึ่งอ้วนเอามาอันนี้หนึ่งเลยไหมสั่นหนึ่งเลย
หอบหนึ่ง
นี่ยาแบบนี้เขาอื่น
หอบหนึ่งนี่แบ่งมาเราสิมากินข้าวนำสาวเจยแล้วก็สิอันนี้กินข้าวกินยาเนาะค่ะเนาะ
นี่เอามากินเขา ยาแบบนี้ จ้า
ต่อไปนี้สาวเจยก็สิพากินข้าวไวแน่อาจสิบ่ได้กินข้าวพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสาวเจยก็ต้องกิน ยากินข้าวแล้วก็กินยาจังซี่ อย่างเช่นเอ่อสาวเจยเป็นเบาหวานจังซี่เนาะเขาว่าบ่ได้กินข้าวพร้อมกันบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวพร้อมกันเนาะค่ะเนาะสาวเจยต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินค่ะเพราะว่าต้องกินยาคันผิดเวลาก็สั่นๆเป็นสุกๆสั่นๆ
ไปนี่ก็ไปนั่งอยู่สิ
ต้องดูแลเจ้าของให้ดีก่อนก่อนที่สิดูแลผู้อื่นได้เนาะค่ะเนาะจังซี่แหละค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัย
หมอเขาก็
เด้อค่ะที่ถามถึงก็บ่แม่นอันนี้ดอกเพิ่นเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็เข้าใจอยู่ก็สิมีอยู่คอมเมนต์หนึงเพิ่นถามหากินข้าวร่วมกันจังซี่บางเทื่อมันก็สิบ่ตรงกันเพราะว่าเทื่อบางคนก็มาทีหลังจังซี่เนาะค่ะเนาะนั่นแหละว่า
แต่ยายนี่มาสู่เถอะ
เออต้องยายนี่ต้องมากินพร้อมสาวเจ้ยเพราะว่ายายก็กินยาสาวเจ้ยก็กินยาจังซี่นะนอกนั้นเพิ่นก็คนปกติเพิ่นก็กินสากินทีหลังก็ได้จังซี่นะนั่นแหละ
อืม อืม
เอาล่ะมากินแซ่บๆเลยบัดทีนี้
อ่าฮะ เอาผักบน
หมูผักนะบ่บ่บ่แจวบ่แจวเอาไว้ถ้าแจวป่นปลาป่นกบโอ้ยแต่ว่าป้าน้อยก็เป็นตาแซ่บเด้อนี่ป้าน้อย
อ่ะ สิ เนี่ยว่าเขาเป็นเขาไม่กินบ่พี่ทองนะย้ำย้ำ
อันนี้ สาวเจ้ยผัด ใส่ผัดสะตอใส่บักเขือใส่หมูเนาะค่ะเนาะ ว่า คำแล้วกินข้าวได้เลยโอ้มื้อนี้คุณยายลดข้าวเหลือน้อยหนึ่ง
มามามา
<laughs> สิหิวบ่เนาะ
<laughs> บัวมันขึ้นแห้ง
กินเออมันขึ้นแห้งขึ้นจากจากน้ำหนักเท่าใดก็
จากน้ำหนักเจ็ดสิบสองมันขึ้นหา
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้าอืม
เจ็ดสิบห้าเลยก็เลยเนี่ย
อันนี้สาวเจ้ยกินข้าว
ลดก่อน
ยายเราก็ซื้อข้าวไรเบอรี่แต่ว่าเงินบ่กินแล้วก็เลยบ่หันหุงข้าวไรเบอรี่ สิลดได้พ่อสองสาวบ่มามากินกินอ้าวกินบัดนี้กิน
มามามา
อืม กินเลย
มาเบิ่งแสบแสบอือกินก่อนหมูเด้อคนไปหา
อืม อืม
อืม
อ่ะสิเบิ่งก่อนแสบเพิ่งบ่แสบ
อืม
คือเห็นแต่โป่งลงเขาแล้วกินเลย
แสบแสบ
ทำกัน
อืม
ทำกันก็ตำมึงอ่ะ
แสบแสบแสบขออนุญาตกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้อง
แสบแสบ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
พี่ไปเพียงซ้ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยมอย่าลืมกดเรียกกดแชร์ด้วยจ้า
ของ ไปไปหาอย่าง
กินกินกิน
อืม
ขออนุญาตกินแสบๆแล้วเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้
แซ่บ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 